สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาท่องเที่ยวที่อ่างเก็บน้ำห้วยม่วง ก็จะมีกลุ่มนะครับ มีเพจของอ่างเก็บน้ำห้วยม่วงนะครับ แล้วก็จะมีแคมปิ้งภูน้อยแคมปิ้งก็จะมีเพจส่วนตัว มีเพจของกลุ่มนะครับ ที่เขาทำสามารถประสานได้ที่กลุ่ม เพราะว่าที่แพของเราก็จะจัดคิวนะครับ จัดคิว เวียนกันไปให้เฉลี่ยให้ได้รับลูกค้าได้ทั่วสำหรับทุกคนนะครับ ประทับใจแพลำไหนมาแล้วอยากมาอีกมาแล้วก็ต้องขอเบอร์โทรศัพท์เจ้าของแพนั้นๆ แล้วก็ติดต่อด้วยกันโดยตรงนะครับ ก็จะสามารถมาแล้วก็ลงได้เลยนะครับ ที่อ่างเก็บน้ำห้วยม่วงนะครับ แล้วก็ล่องแพ รับประทานอาหารนะครับ แล้วก็จะมี เมนูพิเศษก็คือหลามไก่นะครับ ซึ่งเป็นวิถีของคนที่นี่นะครับ เป็นวิถีของคนพรานป่าของคนที่เดินป่า เขาก็จะตัดเอาไม้ไผ่นะครับ มาทำเป็นอุปกรณ์หุงหาเดินนะครับขึ้นเขาสามยอดนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่ มีประวัติบันทึกไว้ในสำนักพุทธศาสนาเป็นสำนักสงฆ์นะครับ เมื่อ100 กว่าปีมาแล้วนะครับ ซึ่งมีพระอาจารย์ปุ้งท่านเป็นพระธุดงค์มาปฏิบัติ แล้วก็มาสร้างสำนักสงฆ์ไว้ที่นี่ ก็มีการทำระเบียงไม้ที่ไต่ไปตามหน้าผานะครับ ก็สวยงามนะครับ ขึ้นไปก็จะเห็นมองเห็นตำบลห้วยม่วง ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งอากาศข้างบนเย็นสบายมากนะครับ หลังจากนั้นเราลงจาก เขาสามยอด เราจะไปต่อที่หนองสมอนะครับหนองสมอจะเป็นจุดที่สวยที่สุดของอำเภอภูผาม่านนะครับ ก็ตรงนั้นก็จะมีดริฟกาแฟนะครับ เสร็จจากตรงนั้นเราก็จะไปดูฝูงค้างคาวบินออกจากถ้ำตอนเย็นนะครับ ก็จะมีค้างคาวนับล้านล้านตัวบินออกมาจากถ้ำนะครับ ซึ่งเป็น มหัศจรรย์ธรรมชาติที่ชาวภูผาม่านมีนะครับ แล้วก็มีเป็นความภาคภูมิใจของ พี่น้องประชาชนชาวบ้าน แล้วก็ยินดีที่จะต้อนรับ เปิดบ้านรับนักท่องเที่ยวเพื่อให้เกิดงานเกิดรายได้เข้าในชุมชนฤดูท่องเที่ยวของ อำเภอภูผาม่านนะครับ สามารถท่องเที่ยวได้ทั้งปีนะครับ 12 เดือนนี้เที่ยวได้ทั้งปี เพราะว่าในแต่ละฤดูจะมีความสวยงามที่แตกต่างกันไป อย่างเช่นในช่วงเข้าสู่ฤดูฝนนะครับ ก็จะมีก้อนเมฆที่เกาะลอยตามภูเขานะครับ มองไปตรงไหนก็จะเขียวขจีไปทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท้องนาบนภูเขา บนฟ้านะครับ ก็จะสวยงามนะครับ พอผ่านเข้าสู่ปลายฝนต้นหนาวนะครับ ก็จะมีอากาศเย็นๆนะครับ สัมผัสอากาศเย็น แล้วก็ วิวทิวทัศน์ก็ยังสวยงามอยู่แล้งใบไม้ก็จะเริ่มเปลี่ยนสีนะครับใบไม้เริ่มเปลี่ยนสี แต่เราก็ยังมีที่เที่ยวต่อเนื่องก็คือเรายังมีน้ำในอ่างเก็บน้ำนะครับ มาแล้วก็ยังชุ่มฉ่ำยังเย็นสบาย และยังมีค้างคาวที่แบบบินทุกวันนะครับ เรียกว่าเป็นไฮไลท์ที่แบบว่าดึงนักท่องเที่ยวได้ตลอดปีนะครับ ก็อยากเชิญชวนนะครับ ให้นักท่องเที่ยวผู้ที่สนใจมาเรียนรู้มาศึกษาวิถีธรรมชาตินะครับ ได้มาท่องเที่ยวครับ